เรื่องของ CPALL เมื่อวานนี้มีการ เขาเรียกว่ามีข่าวออกมาจากสำนักข่าว ใหญ่บลูมเบิร์กนั่นแหละ มีการบอกออกมาว่าในฝั่งของ CPALL เองแล้วได้ มีการจะกู้เงินจาก Citigroup แล้วก็ Bank of America เพื่อที่จะเข้าไปร่วมซื้อ Seven and I ที่มีมูลค่าประมาณสัก 9 ล้านล้านเยนหรือตีตกประมาณสัก 1.9 ล้านล้านบาทโดย CPALL เนี่ยมีข่าวว่าจะเข้าไปซื้อในประมาณสักมูลค่า 5 แสนล้านเยนหรือตกประมาณสัก 1.1 แสนล้านบาท เช้าวันนี้ CPALL ประกาศเลยฮะว่ายังไม่มีอะไร แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราต้องมาวิเคราะห์กันว่าตกลงว่าวันนี้ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรคุณผู้ชมดูภาพนี้ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่า CPALL ลงทุนเงิน 5 แสนล้านเยนและกู้ในฝั่งของสหรัฐอเมริกา ดอกเบี้ยเขาจะไม่ใช่ 4% แน่นอน เพราะในฝั่งของสหรัฐอเมริกาดอกเบี้ยนโยบายมันโอ้โหมันเกิน 4 กว่าอยู่ณขณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเอาจุดพวกนี้มันดูกันว่าตกลงว่า CPALL จะยังไงจะกู้เงินจะลุยจริงไหมหรือจะกู้เงินจริงหรือเปล่าหรืออย่างไรโดยดอกเบี้ยจะต้องวาไรตี้มากๆเพราะถ้าไปกู้เงินในฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่น Citigroup หรือว่า Bank of America คุณอาจจะได้เห็นภาพของ 4.5 5.0 5.5 และ 6.0% เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละลองประเมินกันว่าจำนวนเงินลงทุนประมาณ 110,000 ล้านบาทตรงนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันถ้าเป็นดอกเบี้ยอยู่ประมาณสัก 3.5% จะต้องจ่ายดอกเบี้ย 3,100 ล้านบาทต่อปี ถ้าไปเจอ 6% จะโดนไป 5,300 ล้านบาทต่อปี แน่นอนแหละถ้าลงทุนประมาณสัก 1.1 แสนล้านบาทเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 5.6% จากดีลที่เคยบอกก่อนหน้านั้นว่ามูลค่า 1.9 ล้านล้านบาท 5.6% ลองเอาสัดส่วนส่วนแบ่งกำไรที่ 5.6% มาซิเป็นอย่างไรปรากฏว่าเขาจะได้กำไรจาก 7 and I ตกอยู่ประมาณ 2,247 ล้านบาท คุณผู้ชมครับ แค่ 3.5% ที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ย ที่กู้เงิน 100,000 ล้านบาทที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้ว่า เฮ้ยดอกเบี้ยมันกินมากกว่า กำไรที่ได้รับเพราะฉะนั้น มันเขาเรียกว่า ดีลนี้ลงทุนไปช่วงแรกๆขาดทุนจากดอกเบี้ยเพราะส่วนแบ่งกำไรได้ไม่เท่ากับดอกเบี้ยจ่าย และลองสังเกตนี่คือต่อปีนะ ถ้าเป็น 3.5 อันนี้คือแบบเคสที่ดีที่สุด ติดลบประมาณสัก854 ล้านบาทในส่วนของกำไร ถ้าเป็นดอกเบี้ยตกอยู่ประมาณสัก 4% อันนี้ถือว่าเป็นดอกเบี้ยปกติ ผลกระทบกำไร 1,297 ล้านบาทว่าง่ายๆฮะดอกเบี้ยกินในส่วนของผลตอบแทนที่ได้ขึ้นมาจากการลงทุน 7 & I ไปแล้ว 1,297 ล้านบาท และถ้าเกิดว่าไปกู้เงินจากในฝั่งของ ฝั่งมักกันจริงๆดอกเบี้ยมันต้องไปประมาณสัก 4.5 ถึง 6% เอาดูกรณีเลวร้ายที่สุด นั่นก็คือ ดอกเบี้ย 6% โอ้โหคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยถึง 5,000 ล้านเลยนะ แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับส่วนแบ่งกำไรที่มันอยู่ประมาณสัก 2,200 กว่าล้านเนี่ย โอ้คุณหายไป 3,000 ล้านเลยนะ นี่คือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องพินิจพิเคราะห์พิจารณาข่าวนี้ด้วย ถ้าผมเป็น CPALL ผมไม่กู้หรอกในฝั่งของสหรัฐอเมริกา Citicorp หรือว่าในฝั่งของBank of America BofA ไม่กู้เพราะว่าดอกเรื่องนี้เนี่ยมันจะถ้าจะเอาจริงๆไอ้100,000 ล้านเนี่ยถือว่าไม่เยอะ แต่ประเด็นสำคัญคือว่าต้องหาต้นทุนดอกเบี้ยที่ดีที่สุดให้ได้ และต้องบอกออกมาให้ได้ อีกอันหนึ่งว่า เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยคุณจะทำให้ตัวของ 7 & I มีผลประกอบการที่ดีเกินกว่าดอกเบี้ยของคุณที่จ่าย ปีละประมาณสัก 3,000-4,000 ล้านอย่างไร นี่คือสิ่งที่ CPALL หรือแม้แต่กระทั่ง CP Group ต้องให้คำตอบนักลงทุนตรงนี้ให้ได้ อาจจะบอกว่าไปสู่ในฝั่งของพัฒนา ประเทศอื่นๆได้สิทธิ์ต่างๆถ้าได้สิทธิ์ต่างๆครับคุณผู้ชม มันลงทุนพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยนั่นคือเรื่องของโลจิสติกเรื่องของ warehouse เรื่องของการขยายสาขาต่างๆนี่คือสิ่งที่ จำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อไปถ้าสมมุติว่าเจอดอกเบี้ยมาประมาณนี้ก็ ก็การลงทุนถามว่าเขาลงทุนได้ไหมเขาลงทุนได้เพราะว่า CPALL มีกระแสเงินสดอยู่ในตัวของเขาเองเนี่ยประมาณสัก 40,000 กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นถามว่าลงทุนได้ไหม100,000ได้ไหม ทำได้ แต่คำตอบที่จะต้องหามาให้ได้นั่นก็คือว่าผลตอบแทนที่ฉันไปลงทุน 7 & I ในแต่ละปีแต่ละปีที่จะทำให้เขาโกรธคือแบบไหนอย่างไร และลงทุน 5.6% มันต้องถามอย่างนี้ด้วย ว่ามันเพียงพอที่จะไป สร้างกำลังหรือว่าส่งกำลังเข้าไป เพื่อที่จะทำให้ 7 & I มันเติบโตไหม หรือว่าควรที่จะต้องมานั่งโฟกัสตัวเองในการเติบโตของตัวเองดีกว่ากันนี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องมานั่งพิจารณาแล้วก็มันก็ยังมีคำถามอีกมาก แต่เอาล่ะณขณะนี้ในฝั่งของ CPALL เขามีการปฏิเสธ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะถึงแม้ว่าจะมาจากสำนักข่าวใหญ่ของโลกก็คือตัวของ Bloomberg นั่นเองแหละ